ในหัวข้อนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึง การประมาณค่าสำหรับฟังก์ชัน 2 ตัวแปรด้วยกันนะครับ ทีนี้เราก็เลยขอย้อนกลับไปสู่เรื่องของ differential สำหรับฟังก์ชัน 1 ตัวแปรนะครับ เราบอกว่า differential ของ y นะครับก็คือ f prime คูณอยู่กับ dx นั่นเองนะครับ ซึ่งจากตรงนี้เนี่ยนะครับทำให้เราสามารถประมาณค่าออกมาได้เป็น f ของ x 0บวกกับ delta x ก็คือประมาณออกมาเป็น f x 0บวกกับไอ้เจ้าตัว dy นั่นเองนะครับ ทีนี้ครับสำหรับฟังก์ชัน 2 ตัวแปรก็จะนิยามออกมาคล้ายๆกันนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่า z นะครับเป็นฟังก์ชันของ f x y นะครับ differential ของเจ้าตัวแปร x กับตัวแปร y นะครับ เนื่องจากว่า x กับ y มันเป็นตัวแปรต้นนะฮะดังนั้น differential ของมันนะครับก็คือจะเท่ากับ delta x กับ delta y ทันทีนะครับ แล้วก็ differential ของตัว z นะครับก็สามารถคำนวณได้จาก diff f เทียบ x นะครับคูณอยู่กับ dx นะฮะแล้วก็บวกกับ diff f เทียบ y คูณอยู่กับ dy นะครับไอ้เจ้าก้อนตรงนี้นะครับก็จะเป็น ค่าที่บ่งบอกว่าการเปลี่ยนแปลงของตัวแปร x เนี่ยนะฮะส่งผลต่อค่า z เท่าไหร่ และลักษณะเดียวกันครับว่าไอ้เจ้าก้อนตรงนี้ก็จะเป็นตัวบอกว่าค่าที่เปลี่ยนแปลงของไอ้เจ้าตัวแปร y เนี่ยนะฮะจะส่งผลต่อค่า z เท่าไหร่นะฮะซึ่งทำให้เราได้ทฤษฎีถัดมานะครับเขาบอกว่า ถ้าเกิด delta x เนี่ยนะครับกับ delta y เนี่ยมีขนาดเล็กมากๆนะครับไอ้เจ้า delta z เนี่ยนะฮะก็คือผลต่างของค่า z เนี่ยจะสามารถประมาณได้ด้วย differential ของตัว z นะครับหรือก็คือว่า f ของ x บวก delta x แล้วก็ y บวก delta y เนี่ยนะฮะจะสามารถประมาณได้ด้วย f x y บวกกับ dz นั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูตัวอย่างกันครับว่าทำไมนะฮะสมมุติว่าผมให้ z เท่ากับ x y ยกกำลังสอง นะครับ delta z นะครับก็คือเป็น f ของ x บวก delta x นะครับแล้วก็ y บวกกับ delta y แล้วก็ลบกับ f ของ x y นะครับอันนี้คือ delta z นะครับ ทีนี้ผมก็เลยเอาไปแทนค่าดูครับผมก็เลยได้ก้อนตัวนี้ออกมานะครับเพราะว่ามันเป็น x คูณอยู่กับ y ยกกำลังสองแล้วก็ลบกับ x y กำลังสองนะครับผมก็ทำการกระจายออกให้เรียบร้อยนะครับก้อนตรงนี้จะเป็นก้อนที่มีเดลต้าอยู่เพียงแค่1ตัวนะครับส่วนก้อนข้างหลังตรงนี้จะเป็นก้อนที่มีเดลต้าอยู่ มากกว่า1ตัวนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเปรียบเทียบเรื่องของความสำคัญแล้วเนี่ยนะฮะเนื่องจากว่าเดลต้าเนี่ยเราสมมติให้มันมีขนาดเล็กๆนะครับดังนั้น ก้อนตรงนี้ก็จะมีขนาดเล็กประมาณหนึ่งนะฮะแต่เนื่องจากว่าตรงนี้มันเป็นเดลต้ายกกำลังสอง เดลต้ามันเล็กมากๆนะครับมันสมมติว่าน้อยกว่า1ละกันเนาะเพราะฉะนั้นพอมันเป็นเดลต้ายกกำลังสองปุ๊บ ก้อนตรงนี้ก็จะมีขนาดเล็กมากๆนะฮะตรงนี้เองก็เช่นเดียวกันนะครับก็จะมีขนาดเล็กมากๆตรงนี้ก็จะมีขนาดเล็กมากๆนะฮะดังนั้นเนี่ย ไอ้เจ้าตัว delta z เนี่ยนะครับมันก็เลยสามารถประมาณได้ด้วยแค่ก้อนก้อนนี้เท่านั้นเองนะฮะคือไอ้เจ้าตรงนี้ก็คือเป็น error นั่นเองนะฮะแต่ว่ามันเล็กมากๆนะครับดังนั้นเราก็เลยสามารถทิ้งมันออกไปได้นะครับซึ่งไอ้เจ้าก้อนก้อนนี้ก็คือตัว dz นั่นเองนะครับ